สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันที่ปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะครับผมพบกับเซลโยรถมือสองเกรด A นะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะมาพาชมรถอีโคคาร์นะครับสวยๆนะครับผ่อนสบายๆนะครับ ผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณ หกพัน ห้าพัน นะครับผมผ่อนสบายๆเรียบๆเลยนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำอีโคคาร์นะครับให้คุณลูกค้านะครับ ได้ไว้ใช้งานหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะครับตัวนี้นะครับ GLX Auto นะครับผมตัวนี้เลย นี่เราไปชมกันครับ อีโก้คาร์สวยๆเลยนะครับผ่อนเบาๆสบายๆครับ สี่ห้าพัน นะครับผม เล็กเล็กกระทัดรัดดีนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากได้นะครับอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันน้ำมันนะครับผม สีสวยสะอาดตาครับคันนี้แนะนำเลยนะครับคุณลูกค้าสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังนะครับผมมีที่เก็บของนะครับผมที่วางรองเท้าที่วางสิ่งของนะครับผม สวยเลยเล็กกระทัดรัดนะครับผมเบาะพับได้นะครับเก็บของถ้าเรามีของเยอะเราก็พับเก็บได้นะครับผม นี่ครับผม แม็กเดิมนะครับแม็กจากศูนย์เลยนะครับผมแล้วก็ยางนะครับผมสวยงามมาก เจ้า MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะครับผมเป็นรถอีโคคาร์นะครับผ่อนเบาๆสบายๆนะครับ เป็นรถที่ทุกท่านใฝ่ฝันนะครับที่จะมาผ่อนเดือนละ ห้าพัน นะ ห้าพัน นิดๆนะครับผมผ่อนสบายๆนะครับอีโคคาร์คันนี้ เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะครับอีโคคาร์นะครับผมขับไปไหนมาไหนนี่นะครับผมสบาย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับเป็นยังไงบ้าง นี่ ตัวนี้ไมล์สามหมื่นเองนะครับผม หน้าจอทัชสกรีนนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมเกียร์ออโต้ เบาะกำมะหยี่สวยงามมาก นี่ครับผมสวยงามมากนะครับตัวนี้ ภายในรู้สึกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับอยากได้รถคันนี้นะครับไว้ใช้งานนะครับเข้ามาชมแล้วนะครับทักมาได้เลยนะครับใน YouTube หรือเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้นะครับผม อ่า MITSUBISHI MIRAGE นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX คันนี้นะครับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีค่าจัดโอนนะครับผม อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อเช็คช่วงล่างให้นะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์นะครับโปรโมชั่นเยอะนะครับผม อ่า ท่านใดชอบเข้ามาคุยเข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะครับคลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาชมกันครับ